กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาสรุปหวยกันนะครับ งวดวันที่ สิบหก เมษายน หกห้า นะครับ สรุปหวยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ที่ให้ถูกให้แม่นนะครับ เฮงๆมันๆนะครับ ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับ ท่านผู้ชมถูกหวยงวดนี้กันนะครับ แอดนางฟ้าน้อยนะครับ นางฟ้าน้อยนะครับ ข้อมูลบนนะครับ เน้นๆเลยนะครับท่านผู้ชมให้หลักเก้ามานะครับ ให้ถูกนะครับหนึ่งเก้านะครับหนึ่งเก้านะครับ งวดหน้าติดตามต่อนะครับ เอฟ ซี แอดนางฟ้านางฟ้าน้อยนะครับงวดหน้าติดตามต่อนะครับท่านผู้ชม ฝันเป็นจริงนะครับ ฝันเป็นจริงงวดนี้ก็ให้ถูกนะครับท่านผู้ชมให้หนึ่งเก้านะครับหนึ่งเก้านะครับงวดหน้าติดตามต่อนะครับ ฝันเป็นจริงนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ แบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ แอด โชยุนะครับ ให้ถูกนะครับ รับกินนะครับล่างนะครับ แต่ให้มานะครับให้ห้าแปดนะครับท่านผู้ชมให้ห้าแปดนะครับแอดโชยุนะครับงวดหน้าติดตามต่อนะครับแอดโชยุนะครับ เลขเด็ดนะครับสองตัวบนตรงๆนะครับ ให้ถูกนะครับ หนึ่งเก้านะครับท่านผู้ชมหนึ่งเก้านะครับงวดหน้าติดตามต่อนะครับ แอดคนจะรวยช่วยไม่ได้นะครับ ให้นะครับบนนะครับให้หลักเก้านะครับ เด่นเก้าวิ่งเก้านะครับงวดนี้ให้ถูกนะครับ ให้หลักเก้ามานะครับงวดหน้าติดตามต่อนะครับแอดคนจะรวยช่วยไม่ได้นะครับ แอดใบชาพารวยนะครับ บนนะครับให้หลักหนึ่งนะครับ ให้หลักหนึ่งเข้านะครับ ให้หลักหนึ่งเข้านะครับงวดหน้าติดตามต่อนะครับแอดใบชาพารวยนะครับ เด่นบนนะครับสามตัวมาหนึ่งตัวสองตัวมาให้เห็นแน่นอนนะครับแอดสอเมืองชัยนะครับ บนนะครับให้มานะครับ เข้าหลักสิบนะครับ หลักเก้านะครับ ให้หลักสิบเข้านะครับงวดหน้าตามต่อนะครับ สองตัวบนนะครับ แอดสอเมืองชัยนะครับ หนึ่งเก้านะครับหนึ่งเก้านะครับงวดหน้าอย่าลืมนะครับแอดสอเมืองชัยนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับงวดหน้านะครับมันหมานเฮงๆนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ปักหลักสิบล่างนะครับให้เข้านะครับ ให้เข้าทั้งหลักสิบหลักหน่วยนะครับหลักสิบให้หลักห้าหลักหน่วยให้หลักแปดนะครับงวดนี้เข้าเต็มๆนะครับเข้าสองตัวนะครับหลักสิบกับหลักหน่วยนะครับปักหลักสิบล่างนะครับ หวยซองนะครับอาจารย์หนูนะครับข้อมูลล่างนะครับให้ถูกนะครับให้ห้าแปดนะครับห้าแปดนะครับเด่นล่างให้หลักสี่รองให้หลักห้านะครับเข้าหลักรองนะครับหลักห้านะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับงวดหน้านะครับอาจารย์หนูนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ สุดท้ายได้สุดนะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับงวดหน้ารวยๆเฮงๆมันๆทุกทุกท่านทุกทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนกราบสวัสดีครับ